Cryptocurrency มีหลักการทำงานอย่างไร Cryptocurrency ทำงานอยู่บนเทคโนโลยีที่ชื่อว่าบล็อกเชน เป็นเทคโนโลยีการเก็บข้อมูลด้วยวิธีการเข้ารหัสคอมพิวเตอร์ โดยจะบันทึกข้อมูลลงในกล่องหรือบล็อก และนำมาต่อกันเรื่อยๆเหมือนสายโซ่ หรือเชน ซึ่งจะไม่สามารถย้อนกลับได้ ทำให้ยากต่อการปลอมแปลง แก้ไข หรือทำลายข้อมูล บล็อกเชนจะประมวลผลและจัดเก็บข้อมูลแบบกระจายศูนย์ Distributed Ledger Technology ดี แอล ที ที่ปราศจากการควบคุมโดยตัวกลางอย่างธนาคารหรือรัฐบาล ดังนั้น ธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับ Cryptocurrency จึงมีความปลอดภัย โปร่งใส และน่าเชื่อถือ